สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงในกลุ่มความรักหญิงรักหญิงประจำเดือน สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ในกลุ่มราศีธาตุไฟ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะคะ สาม ราศีนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ราศีเมษ สอง ราศีสิงห์ สาม ราศีธนู มาค่ะ เดี๋ยวเรามารู้กันว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษ สิงห์ ธนู กลุ่มธาตุไฟเนี่ย ความรักหญิงรักหญิงจะเป็นอย่างไร อ่ะ เรามาร้อยเรียงนะคะ เริ่มที่ชาวราศีเมษกันก่อนเลย ก่อนอื่นชาวราศีเมษจ๋า ความรักหญิงรักหญิง เปิดใจกว้างๆให้หมอวาดด้วยนะคะ หมอวาดไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดของแฟนคุณและตัวคุณนะคะ อันนี้เป็นการพยากรณ์แบบ general reading ฟังไว้เพื่อระมัดระวัง แล้วก็วางหัวใจตัวเองไว้ในจุดที่ไม่มีปัญหากันดีที่สุดค่ะ ดังนั้นการพยากรณ์ล่วงหน้านี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิดเลยเป็นศูนย์ก็ได้ หรือเกิดเพียงบางส่วนบางปัญหา และส่งผลให้คุณกับแฟนของคุณมีปัญหากันในเดือนเมษายนนี้ก็ได้ ดังนั้นฟังไว้ดีกว่าค่ะ แล้วเราจะได้ไม่ให้เกิดตรงนั้น ไม่ให้เกิดปัญหานั้น ไม่ให้เกิดเรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ในกลุ่มหญิงรักหญิงประจำเดือนสี่เมษายนนะจ๊ะ ภาพรวมของคุณนะคะ ยังคงใส่ใจเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่มันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวเนี่ยแหละ ใส่ใจเวอร์ ใส่ใจเกิน ใส่ใจด้วยความปรารถนาดี ใส่ใจด้วยความรักและความเป็นห่วง แต่อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่ามันอะไรนักหนา มันเกินไป ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องนู่นนี่นั่น เนี่ยค่ะ มันเหมือนมีบวกมีบวกกับลบในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ทีนี้หมอว่าอยากจะบอกว่า ถึงแม้ว่าคุณชาวราศีเมษไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหา แต่แฟนของคุณราศีอะไรไม่รู้กำลังทำเรื่องแบบนั้นให้มันเกิดปัญหา ไม่ว่าใครเป็นผู้ทำให้เกิดปัญหาหรือเกิดอะไรขึ้น ผลกระทบเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลาง แล้วมันมันก็กระเด็นกระดอนให้คุณทั้งคู่เนี่ยก็ต้องมีปัญหากันอยู่ดี ถูกไหมคะ อะไรจะเกิดขึ้นทุกฝ่ายต้องได้รับผลกระทบหมด ดังนั้นสิ่งที่หมอว่าจะพยากรณ์เนี่ยองค์รวมเนี่ยจะอยู่ตรงช่องว่างระหว่างพวกคุณทั้งคู่ ใครจะทำให้มันเกิดไม่เกิดไม่รู้ รู้แต่ว่าถ้ามันเกิดแล้วคุณจะทำอย่างไรให้เดือนเมษายนนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ และสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ในเดือนเมษายนนี้ในกลุ่มความสัมพันธ์หญิงรักหญิงนะคะ ในชาวราศีเมษอย่างที่บอกค่ะ อีกคนหวังดี อีกคนชิวๆ อีกคนหวงจัด อีกคนแบบอะไรนักหนา คือมันจะเหมือนมีทั้งบวกและลบนะคะ ในคู่ของคุณ แต่ถามว่าเป็นยังไงล่ะ ก็ยังคงรักกันดี ยังคงเข้าใจความรู้สึก ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป แม้ว่าจะเช้าทะเลาะ เที่ยงหาย เย็นทะเลาะ อ่ะไปกินหมูกระทะ เอาหาย ทะเลาะกันตอนเย็นตอนเช้าตื่นมาเหมือนไม่เกิด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันจะอยู่ประมาณนี้ วนเวียน วนเวียน แล้วคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องคาดการณ์ว่า เออ เดี๋ยววันนี้ฉันจะไม่ทะเลาะ เปล่า คุณยิ่งวางแผนว่าจะไม่ทะเลาะ มันก็ยิ่งทะเลาะ คุณคิดว่า เอ่อ เดี๋ยววันนี้เราจะเอ็น ตามใจเขาทุกอย่างเลยพอถึงเวลาจะตามใจด้านไม่ถูกใจอีกมันจะพลิกเขาเรียกว่ามันจะไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการดังนั้นคือทำให้ดีที่สุดในแต่ละวันในการคบหากันดีกว่าในระหว่างที่เราสองคนกำลังรักกัน นะคะดวงชะตาของชาวราศีเมษในกลุ่มความรักในเดือนเมษายนเนี่ยนะคะหญิงรักหญิงจะมีเกณฑ์มีแนวโน้มมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไปไหว้พระด้วยกันไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซื้อเครื่องรางของขลังซื้อหินไหว้องค์พระพิฆเนศไหว้พระตรีมูรติคือคุณจะมีโอกาสได้เดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่คุณปรารถนาด้วยกันและถามว่าส่งผลดีไหมส่งผลดีค่ะนะคะทีนี้ในช่วงสัปดาห์ที่หนึ่งระมัดระวังการทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยความอารมณ์ร้อนด้วยการไม่มีเวลาให้กันสัปดาห์ที่หนึ่งและสัปดาห์ที่น่าเป็นห่วงก็คือสัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สี่ในเดือนเมษายนนะคะ สัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สี่ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะ แบบความใจร้อนและระมัดระวังคนอื่นทำให้เราทะเลาะในสัปดาห์ที่สี่ก็คือคนอื่นในที่นี้อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่รุ่นพี่หรือเพื่อนของเราทำให้เราสองคนมีปัญหากันแบบคาดไม่ถึงอันนี้ต้องระมัดระวังค่ะแต่ก็ไม่ได้เหมารวมว่าทุกคนที่เกิดชาวราศีเมษจะต้องเป็นอย่างที่หมอวาดบอกบอกแล้วนะคะมีโอกาสเกิดขึ้นและไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะเพราะไพ่แห่งความรักบางดวงชะตาทำบุญมาดีบางดวงชะตาเกื้อกูลกันดีก็จะมีเกณฑ์ในบางดวงชะตาบางกลุ่มนะคะจะมีเกณฑ์ซื้อของแทนใจกันเกิดขึ้นจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์วันเกิดหรือ ครบรอบวันเกิดก็จะมีของเซอร์ไพรส์กันเพราะฉะนั้นมันยังมีทั้งคนที่ใส่ใจเวอร์เกินมีคนที่เซอร์ไพรส์ในเรื่องของวันเกิดและมีคนที่ทะเลาะกันด้วยเรื่องคาดไม่ถึงจะอยู่ประมาณสามเรื่องการที่ทะเลาะกันด้วยเรื่องที่คาดไม่ถึงมักจะมาจากบุคคลอื่นไม่ใช่เราทั้งคู่เพราะเราทั้งคู่งอนกันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นละค่ะเป็นเรื่องจุแจ๊ะจมยิ้มงมแงมเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ถามว่าชาวราศีเมษเนี่ยเวลานอยเนี่ยนอยหนักเวลาเวลามีปัญหาเลือกที่จะเก็บไปขบคิดตัวเองคือผงทีเดียวปุ๊บจบแล้วก็เข้าไปเก็บไปคิดไปรู้สึกผิดที่หลังอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไอ้ความรู้สึกที่โผงออกไปพูดออกไปด้วยระหว่างที่มีอารมณ์โมโหเนี่ยอาจจะส่งผลให้ความรักมันไม่ค่อยดีไพ่ตึกถล่มไพ่เดอะมูนแบบนี้นะคะคุณจะทะเลาะกันช่วงเวลายามกลางคืนนี่แหละค่ะส่งไลน์ไปอยู่ดีๆก็ทะเลาะกันเฉยเลยกลางค่ำกลางคืนยามกลางคืนแต่กลางวันอ่ะโอเคไม่มีปัญหาแต่พอตกกลางคืนพอพบข้ามปุ๊บอารมณ์มันแปรปรวนหาเรื่องทะเลาะกันจนได้ต้องระมัดระวังถ้ารู้ว่าตัวเองจะต้องทะเลาะกันเงียบก่อนต่างคนต่างเงียบก่อนนะคะหรือว่าไปกินหมูกระทะซะละลายพฤติกรรมทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่จุดเทียนกันดีกว่าว่า เราจะเป็นอย่างไรของชาวราศีเมษไพ่จะชี้แนะแนวทางเขาเรียกว่าทางรอดทางออกและผลลัพธ์ให้นะคะทางรอดที่หนึ่งไพ่บอกว่าอะไรคะทางรอดคือ เขาต้องการอะไร ถ้ามันไม่เหลือบากกว่าอะไรก็ยื่นหมูยื่นแมวแลกข้อเสนอกัน เขาเรียกยื่นหมูยื่นแมวก็คือแลกข้อเสนอกัน ถ้าคุณอยากให้ผมไม่อยากไปเที่ยว คุณก็อย่าหยุด คุณก็หยุดช้อปปิ้งบ้างนะ เนี่ยเราแลกกันก็คือมาตกลงมาพูดคุยกัน จริงๆแล้วทางรอดก็คือคุณจะทะเลาะกันด้วยอยู่เรื่องหยุมหยิมหยุมหยิมแบบนี้แหละ แล้วก็คุณก็ง้อกันเอาไปกินหมูกระทะมั่ง หรือว่าพาไปกินชาบูมั่ง พาไปซื้อพาขับรถพาไปเที่ยวบ้าง หรือว่าอาเดี๋ยวให้เงินพันหนึ่งนะ หายงอนหายโกรธนะ เดี๋ยวผมขอไปเที่ยวตรงนั้น คือทางรอดคือพวกคุณจะมีเงื่อนไขมีข้อแม้มางัดกัน สุดท้ายก็ต้องยอมแลกเปลี่ยนข้อแม้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วต้องเข้าใจในการกฎการแลกเปลี่ยนนะ และห้ามมาทะเลาะกันที่หลัง อันนี้คือทางรอด ทางออกอีกทางนึงค่ะ คือทางออกคือหยุดฟังค่ะ หยุดฟังคนที่เป็นผู้ใหญ่ หยุดฟังใครก็ตามที่เขาอาจจะปรารถนาดีก็ได้นะ แต่เราหยุดฟังนิดนึง ถ้าเราไม่อยากมีปัญหาในเดือนเมษาประมาณสัปดาห์ที่สี่ สัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สี่ โดยเฉพาะสัปดาห์ที่สี่ขีดเส้นใต้ ถ้าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาปรารถนาดี อยากจะบอกเราว่าไปเจอแฟนเราที่นั่นที่นี่ หรือว่าอยากคบกันนะอะไรก็ตามนะคะ ขอให้เราค่อยๆคิดพิจารณา อย่าพึ่งอย่าพึ่งว่าคนที่เขามาบอกเรา และอย่าพึ่งว่าแฟนของเรา เอาเป็นว่าคิดให้ดีๆ เพราะว่าชีวิตคือชีวิตของเรานะคะ แล้วอยู่ที่ว่าคนที่มาบอกเนี่ยท่านปรารถนาดีแค่ไหน ถ้าท่านปรารถนาดีอาจจะเป็นผู้ปกครองของเรา หรือเป็นพี่เรา หรือเป็นเพื่อนรุ่นพี่เรา เราก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เขาบอกเรานั้นน่ะ เราอะสัมผัสได้กับแฟนเราเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหน อันนี้ฟังหูไว้หูค่ะ นี่คือทางออกอีกทางหนึ่งผลลัพธ์นะคะ ถ้าคุณทำตามไพ่แล้ว หรือว่าทำได้ดี หรือทำได้ไม่ดีจะเป็นอย่างไร ผลลัพธ์นะคะ ว่าไอ้เบนี้คืออะไร ผลลัพธ์ก็คือทุกอย่างชีวิตของคุณมันจะมีเงื่อนไขหมดค่ะ จะไม่มีใครทำอะไรให้กันฟรีๆ แฟนคุณถ้าอยากให้คุณเปลี่ยนไปเขาก็ต้องมีเงื่อนไขให้ คุณอยากแฟนทำอะไรคุณก็ต้องมีเงื่อนไขให้นะคะ ทุกอย่างจะอยู่ที่การต่อรองการพูดคุยแล้วก็ ข้อเขาเรียกว่าเหตุผล เดือนนี้เป็นเดือนที่พวกคุณต้องใช้เหตุผลเยอะๆมากกว่าอารมณ์แล้วจะรอด แล้วจะความรักจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ถ้าคุณใช้อารมณ์นำเหตุผลหูเบาใจเร็วปากไวตามอารมณ์ ความรักความสัมพันธ์อาจจะพังได้ พังในที่นี้อาจจะยังไม่ได้เลิกนะคะ แต่พังในที่นี้คือเป็นตำหนิในปัญหาและเป็นตำหนิในความรู้สึกและ มันจะทำให้คุณ ต่อให้คุณรักกันแค่ไหน ไอ้เรื่องนั้นมันก็ยังคงฝังใจค่ะ ต้องระวังสัปดาห์ที่สี่นะ อ่ะ เตือนไว้แล้วนะคะ ชาวราศีเมษนะ มีทั้งดีและไม่ดีค่ะ มันขึ้นอยู่กับบุญกุศลหนุนดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะนะคะ อ่ะ ไปต่อที่ชาวราศีสิงห์ในกลุ่มธาตุไฟกันบ้าง ชาวราศีสิงห์ตามหลักแล้วน่ะ พื้นดวงเป็นคนที่ โอ้โห อารมณ์ใจร้อนเหมือนกันนะคะ ถึงลูกถึงคมเหมือนกัน แต่มันก็ยังมีข้อ ดับเขาเรียกลดทอนอารมณ์ได้ก็คือนักษัตรของไทยเราเนี่ยเราคุณอาจจะเป็นนักษัตรที่ไม่ดุร้ายแต่ราศีสิงห์อะไรแบบนี้ก็ได้ วันเดือนปีเกิดเกิดไม่ใช่เกิดวันอาทิตย์เกิดวันจันทร์ที่เป็นแนวสบายๆเกิดวันศุกร์สบายๆก็ได้เออคือมันมีอะไรที่ลดทอนความโหดของเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้แบบชัดต้องใช้วันเดือนปีเกิดคู่นะคะ ถึงจะดูได้อย่างแม่นยำมากขึ้น อันนี้เป็น general reading เป็นการอ่านดวงแบบภาพรวมโดยใช้อิงราศีและใช้เป็นราศีสิงห์นะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณกับการพยากรณ์ครั้งนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิดเลยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงบางตอนในหนึ่งวันในหนึ่งสัปดาห์ที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาอ่ะโทษค่ะ เดือนเมษาเดือนสี่เมษายนนี้นะคะ เพราะคลิปนี้จะเป็นความรักหญิงรักหญิงประจำเดือนสี่เมษายนนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ โอเค มีเกณฑ์นะคะในเรื่องของความชื่นมื่นที่ดี มีเรื่องของการเข้าอกเข้าใจกันด้วยดี และมีเกณฑ์ในการเดินทางนะคะ พบปะสังสรรค์เครือญาติ พ่อแม่พี่น้องต่างคนต่างไปอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ มีเกณฑ์เดินทางเยอะค่ะ แต่ถ้าเราไม่สะดวกไปบางดวงชะตาก็มีเกณฑ์ที่เขาอาจจะต้องห่างเราไปสัก สามสี่ วันเพื่อกลับบ้านนะคะ หรือว่าเรากลับบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ หรือบางดวงชะตาก็มีเกณฑ์กลับบ้านไปหาทั้งสองฝ่ายนะคะ ถือว่าดีเลยนะคะ สัปดาห์ที่สามเป็นสัปดาห์ที่ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของ ความอดทนอดกลั้นหรือความคิดมาก ซึ่งมันอาจจะมาจากที่เราคิดไปเอง หรือฟังใครเขามาหรือว่าคิดนู่นคิดนี่ แล้วบวกรวมทำให้ทะเลาะกันจริงๆแล้วสัปดาห์นี้เดือนเมษาเนี่ยนะ สัปดาห์ที่สามเป็นสัปดาห์เดียวที่คุณอาจจะมีเรื่องของความคิดมากกังวลใจซึ่งกันและกันได้ แต่สุดท้ายมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะภาพรวมในดวงของเดือนเมษายนนี้ของความสัมพันธ์หญิงรักหญิงชาวราศีสิงห์และแฟนของคุณอะนะคะ ไปในทิศทางที่ดี แต่ทีนี้ คุณสิงห์ แฟนคุณอะไรอะนะคะ ก็อย่าไปอย่าอย่าลืมไปดูราศีนั้นด้วยนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่หมอว่าพยากรณ์คืออยู่ตรงกลางค่ะ ใครจะทำให้มันเกิดเราก็ต้องได้รับผลกระทบ เราทำเกิดแฟนเราก็ต้องได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นการพยากรณ์จะอยู่ตรงกลางนี้นะคะ เหตุการณ์ที่อยู่ตรงกลางระหว่างเดือนเมษายนนี้นะคะ ใครจะทำให้มันเกิดแล้วแต่ได้ผลกระทบทั้งสองฝ่าย แต่ในในส่วนตัวของชาวราศีสิงห์เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร ชาวราศีสิงห์นะคะ ค่อนข้างจะมีดวงเดินทางค่อนข้างเยอะด้วยซ้ำไป มีมีถึงแม้จะห่างกันแต่ด้วยระบบโซเชียลที่ดีการคุยไลน์การเห็นหน้ากันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องให้คิดมากในบางดวงบางเกณฑ์บางดวงชะตาในช่วงสัปดาห์ที่สามในเดือนเมษา สัปดาห์ที่สี่ก็ไม่มีปัญหาอะไร เดือนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ จะค่อนข้างใส่ใจคนรักในเรื่องของการแบบตามใจในเรื่องว่าอยากซื้อเสื้อผ้าอยากบำรุงตัวเอง หรือแม้กระทั่งชาวราศีสิงห์เอง ก็อยากจะเข้ามาดูแลตัวเอง อยากดูแลคนรักให้สุขภาพดีไปด้วยกัน อาจจะไปออกกำลังกายด้วยกันไปเล่นฟิตเนสเขาชอบโมเดลเราชอบ แล้วก็มาเหมือนก็ใส่ใจกันมากขึ้นในความชอบของของเรา และเราก็ปรารถนาที่เขาชอบอะไรเราก็อยากจะจัดให้ เอาใจเขานะคะ เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ และในเรื่องของการทำงาน ชาวราศีสิงห์ ถ้าดวงชะตาบางดวงเนี่ย มีเกณฑ์ที่อยากจะดึงแฟนเข้ามาอยู่ด้วยที่ห้องพัก หรือว่ามาอยู่ด้วยกันละ หรือว่าอยากจะดึงแฟนมาทำงานในที่เดียวกัน ก็จะมีโอกาสเกิดขึ้น หรือถ้าคู่นี้ราศีสิงห์กับแฟนของคุณน่ะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันในเรื่องของการขายขายของกินน่ะนะคะ หมอว่าเชื่อว่าจะช่วยกันดีเลย เป็นดวงเกื้อกูลในเรื่องของการค้าขายที่ดีเลยนะคะ และก็เรียกลูกค้าได้ดีด้วยนะ เพราะฉะนั้น ไม่ค่อยมีอะไรมากกับพื้นดวงของราศีสิงห์เอง แต่ แฟนคุณราศีอะไรล่ะ อย่าลืมไปดูนะ เขาอาจจะทำอะไรตามดวงของเขาแล้วมันกระทบต่อเรา แต่เราจะผ่านไปได้นะคะ ราศีสิงห์เป็นราศีที่เดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ใช้อารมณ์ ไม่มีความวู่วามเหนือเหตุผล จะค่อยๆฟังแล้วก็พยายามแก้ปัญหาให้ และเลือกที่จะเก็บคิดความคิดมากความกังวลใจไว้กับตัวเองมากกว่าที่จะให้แฟนของเราต้องมากังวลด้วย เพราะฉะนั้นราศีสิงห์จะเป็นราศีแห่งการแก้ปัญหาในช่วงของเดือนนี้ ถ้าแฟนหรือคู่รักหรือความรักมีปัญหา ตัวเองจะเลือกที่จะแก้แล้วเลือกที่จะเอาใจแฟนซะมากกว่าค่ะ ถือว่าใช้ได้นะคะ ถือว่าไม่ได้จะมีปัญหาอะไรที่จะต้องน่ากังวลมาก แต่เรามาเปิดไพ่อีกชุดหนึ่งหน่อยนะคะว่าทางรอดทางออกที่ไพ่แนะนำจะมีอะไรบ้าง ทางรอดนะคะ ไพ่บอกว่า ถ้าเดินทางไปไหน เหมือนที่ว่าว่าทักว่าเดี๋ยวนะราศีสิงห์อาจจะมีเกณฑ์เดินทางแบบเนี้ย ถ้าคุณจะเดินทางไปไหนบอกกล่าวเล่าสิบกัน อย่าไปโดยที่ คุณไม่ได้บอกเขา เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่บอกเขากลับมาคุณจะได้ คุณจะมี คุณจะต้องทะเลาะกันในการออกกันทุกครั้ง ในการออกไปไหนทุกครั้ง บอกกันบอกกันตรงๆค่ะ กลับได้กลับบ้านไม่ตรงเวลาก็บอกกันไปตรงๆ ดีกว่ามานั่งทะเลาะกัน ไพ่เตือนว่าทางรอดคือระมัดระวังทุกครั้งของการเดินทาง คุยกันดีๆ บอกกล่าวกันให้ดี จะได้ไม่มีปัญหาค่ะ ทางออกนะ อันนี้คือทางรอด ไปดูทางออกค่ะ ทางออกก็คือใส่ใจ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันก็เพียงพอแล้ว มีอะไรก็บอกกันปรึกษากัน ทางออกเนี้ยดี ดีกว่าให้เขาต้องไปสืบเสาะค้นแคะแกะเกาหรือรู้จากคนอื่น มีอะไรจะไปไหนทำอะไรบอกกันค่ะ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก ใบสุดท้ายผลลัพธ์ ถ้าคุณทำตามที่ไพ่บอกนะคะ คุณทำตามที่ไพ่บอก มันจะเป็นอย่างไร ไพ่บอกว่าใบนี้ค่ะ คุณจะไปไหนก็ได้ สบายใจด้วยซ้ำไป อยากจะเป็น อยากจะลอยลำเขาเหมือนเรือที่อยู่บนน้ำ อยากจะไปไหนคุณก็ไปได้ ถ้าคุณบอกเขาซะแล้ว แต่ถ้าคุณไม่บอกกัน เขาต้องตามสืบ ตามหึง ตามหวง แล้วก็ทะเลาะกันทุกครั้งที่มีการเดินทาง ทุกครั้งที่แยกจากกัน จะด้วยไปแป๊บเดียวหรือไปค้างคืน หรือไปหากลับบ้านก็ตาม เพราะฉะนั้นการบอกกันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ไร้ปัญหานะคะ อ่ะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในเดือนเมษายนเดือนสี่ค่ะ ไปต่อค่ะ เราไปต่อที่ราศีธนู ราศีสุดท้ายในกลุ่มธาตุไฟกันแล้ว โอ้โห ราศีธนูนี่ก็แบบสายอารมณ์ร้อนเหมือนกัน แต่ว่าอารมณ์ร้อนผงผางนะคะ ถึงรูปถึงคมเหมือนกัน แต่ก็มีการลดทอน เราก็ต้องไปดูว่าเรานักษัตรอะไรนะคะ เราเกิดวันอะไรนะคะ แหมราศีธนูเกิดวันอังคารอีก โอ้โห สุดๆไปเลย หรือเกิดพุธกลางคืนอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูอีก แต่ถ้าคุณนักษัตรเถาะกระต่าย นักษัตรเบาๆ มันก็ลดทอนความแข็งของเราไปได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้หมอว่าจะบอกว่าการดูดวงของชาวราศีธนูในกลุ่มหญิงรักหญิงนะคะ ประจำเดือนสี่เมษายน การพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์แบบ general reading เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้า ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิดเลยก็ได้ หรือเกิดเพียงบางส่วนในช่วงเวลาในเดือนหนึ่งของเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเปิดใจกว้างๆค่ะ หมอว่าไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดของคุณและแฟนคุณเป็นการชี้แนะแนวทางและก็การวางความรู้สึกในจุดที่เหมาะสม และก็ระวังในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นค่ะนะคะ ถือว่าเป็นเข็มทิศชีวิตเบาๆก็แล้วกันเนาะ มา ชาวราศีธนูระมัดระวังนะคะ การทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องจากบุคคลอื่นนำพาความเดือดร้อนมาให้ การติดเพื่อนติดเกม หรือว่าติดอ่าคือไม่สนใจกันและกันนะคะ จะส่งผลหมด ทีนี้ชาวราศีธนูต้องฟังอย่างนี้นะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นราศีธนู คุณอาจจะไม่ทำให้มันเรื่องมันเกิดหรอก แต่แฟนคุณราศีอะไรล่ะ แล้วพอแฟนคุณทำให้มันเกิด คุณก็ต้องได้รับผลกระทบ คุณเป็นคนทำให้มันเกิดเรื่อง แฟนคุณก็ต้องได้รับผลกระทบ สิ่งที่หมอว่ากำลังจะพยากรณ์เนี่ยนะคะ จะ จะพูดถึงในสิ่งที่อยู่ตรงกลาง การพยากรณ์ล่วงหน้าที่อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นแนวทางนะจ๊ะ ดีกว่าไม่ฟังอะไรเลยเนาะนะคะ ชาวราศีธนูขา สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือคุณอาจจะติดเพื่อนหนัก การเกณฑ์การทะเลาะกันเรื่องแรกเลยเรื่องหนึ่ง ต้องระมัดระวังในบางดวงชะตา คือการทะเลาะกันเพราะว่าอาจจะติดเกมติดเพื่อน ติดทำกิจกรรมนอกบ้านจนขาด และละเลยการให้ความใส่ใจซึ่งกันและกัน ซึ่งอาจจะเป็นธนูเองก็ได้ หรืออาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้ เรื่องที่หนึ่งระวังให้ดี เรื่องที่สองค่ะ เรื่องของการทะเลาะกันแล้วหาคนผิดคนถูก ฉันผิดฉันถูก justice ทำไมไม่สนใจอนาคต ทำไมเป็นคนแบบนี้ แล้วอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ คาดหวังให้เขาเป็นแบบที่เราคิดเป็นคิด และต้องการ และทำเรื่องอะไรเกิดขึ้น ฉันบอกแล้ว ฉันเตือนแล้วนะคุณผิด ผมผิดได้ยังไง ผมก็คิดแบบนั้น จุดลงตัวไม่ได้ บั่นทอนความรักที่มีต่อกัน แล้วก็ต่างคนต่างแยกกันอยู่มุมคนละห้อง และเรื่องที่สาม ระมัดระวังความ friendly ของคุณ ความใจดีของคุณ มันไปสร้างความหวังให้คนอื่น เพราะฉะนั้นราศีธนูระมัดระวังสามเรื่องนี้ และในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องวุ่นวายใจเกิดขึ้นจากการทะเลาะกันด้วยคู่ของเรานะคะ ในเรื่องที่หมอวาดพูดไปสามเรื่องนะคะ สัปดาห์แรกนะคะ ให้เรามาระวังเลยในเรื่องของความวุ่นวายใจ การติดเพื่อน การไปเที่ยวไปนั่นไปนี่แล้วไม่บอกไม่กล่าว อันนี้มีปัญหาแน่นอน หรือว่าคุณโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าแฟนคุณ แฟนคุณจะเรียกร้องเพราะอะไรทำอะไร เดือนนี้จะเต็มไปด้วยเหตุและผลที่คุณจะต้องตอบคำถาม แล้วคุณก็บอกไม่อยากตอบเนี่ยมันจะเป็นอยู่แล้วลักษณะแบบเนี้ย เขาเรียกว่าไม่ได้ทะเลาะทุกวัน แต่พอทะเลาะกันก็จะทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆนะคะ แล้วต่างคนพอทะเลาะปุ๊บต่างคนก็เดินหนีออกไป ต่างคนก็อยู่คนละมุมห้อง อยู่ห้องเดียวกันก็ไม่คุยกัน อยู่คนละที่ก็เลือกที่จะไม่รับสายปิดไลน์ไม่คุยไลน์ไม่ตอบไลน์แต่สุดท้ายพวกคุณก็ต้องตอบกันอยู่ดี เพียงแต่ว่าอยากหาคนผิดคนถูก อยากหาคนที่จุดชนวนที่มาทะเลาะกัน เพราะคุณนั่นแหละ เพราะคุณนั่นแหละแบบเนี้ยมันก็เลยไม่จบนะคะ เดือนนี้ก็จะวุ่นวายแบบนี้นะคะ ติดเพื่อนหาคนผิดคนถูก แล้วเรื่องสุดท้ายความ friendly ความ friendly ก็คือจะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์เกิดขึ้นเยอะหน่อยกับชาวราศีธนูในเดือนนี้ จะด้วยการนัดหมายล่วงหน้าหรืออยู่ดีๆก็อ่ะมันต้องไปอ่ะนั่นแหละค่ะก็เอาอย่าทำไมต้องไปล่ะเนี่ยพวกคุณมักจะเป็นลักษณะแบบนี้กันนะธนู เพราะฉะนั้นความ friendly ของคุณหรือว่าการไปทุกงานก็ส่งผลไม่ทำให้คนที่เป็นราศีธนูเองไม่พอใจหรือแฟนราศีธนูเองไม่พอใจได้นะคะ และเวลาที่เราไปด้านไปไปในกลุ่มก้อนที่ สมมติแฟนคุณเป็นคนทำให้มันเกิด คุณไม่อยากให้คุณแฟนคุณไป เพราะไปมียายคนเนี้ยมีคนคนเนี้ยคุณไม่ต้องการเนี่ยแหละค่ะก็เป็นประเด็นอีกหรือว่าคุณจะไปแล้วแฟนคุณราศีอื่นน่ะบอกว่าฉันไม่อยากฉันอยากให้คุณไปนะแต่ต้องไม่มีคนนั้นนะเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะนี้แต่คุณ friendly ไงคุณเป็นคนที่เดือนนี้จะอยู่กับกลุ่มก้อนอยู่กับเพื่อนหรือว่ามีความสนุกสนานหรือแฟนคุณอาจจะเป็นก็ได้เพราะเป็นดวงสวิสกันอยู่แล้วแฟนคุณอาจจะเป็นก็ได้แต่มันส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์คุณมีปัญหาเพราะคุณไปคุณ friendly มันก็จะมีคนแอบชอบคุณอยู่ดีเพราะคุณเป็นคนที่ friendly ไงเออเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้สนุกสนานอะไรแบบนี้ค่ะก็จะส่งผลให้ แฟนไม่อยากให้คุณไปไหนอืม ไม่อยากให้ติดเพื่อนไม่อยากให้ไปทำกิจกรรมนอกบ้านไม่อยากให้ไปกับกลุ่มนี้เพราะฉันไม่ชอบคนนี้เนี่ยมันมี justice ตลอดมันมีเหตุและผลตลอดสุดท้ายมันก็ต้องอดทนกันไปค่ะเพราะยังไงซะก็ห้ามกันไม่ได้ทุกคนจะทำตามตัวเองทำตามใจตัวเองเพราะว่าทำไมอ่ะทุกคนมีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะทำตามใจตัวเองนี่ทำไมจะต้องกักกันทั้งด้วยทำไมจะต้องต้องปิดกั้นกันด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะทะเลาะกันเรื่องนี้ หมอว่าจึงอยากจะแนะนำว่าคู่ของชาวราศีสิงห์เนี่ย เออราศีธนูเนี่ยโทษนะคะราศีธนูเนี่ยไม่จำเป็นนะไม่ต้องกะเกณฑ์หรอกค่ะกะเกณฑ์ไปก็ทะเลาะกันเปล่าๆเพราะยังไงเขาก็ต้องทำตามสิ่งที่เขาคิดอยู่แล้วกะเกณฑ์ไปก็ทะเลาะกันเปล่าๆมีแค่สัญญาว่าจะต้องกลับเร็วกลับช้าหรือว่าไปแล้วอย่าจ่ายเยอะแค่นั้นละค่ะแต่ห้ามไม่ได้ยิ่งห้ามยิ่งทะเลาะค่ะนะคะทีนี้เรามาดูทางรอดทางออกของไพ่กันดีกว่าเนาะในกลุ่มราศีธนูนะ ทางรอดนะคะไพ่บอกว่าทางรอดคือ <laughs> ถ้าถ้าไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรก็อยู่ด้วยกันเนี้ยไม่ต้องไปไหนอยู่กันหมกตัวกันอยู่ในห้องนะคะทางรอดเพราะว่าหึงหวงหวงหวงเกินเหตุกอดรัดฟัดเหวี่ยงเกินเหตุ มันเกินเหตุไปหมดเลยอะด้วยด้วยความรู้สึกว่าด้วยอารมณ์คือมันเกินเหตุไปหมดนะคะ ทางรอดคือก็ต้องไม่ต้องไปไหน ทางออกไพ่บอก ทางออกก็คือคุณสองคนอาจจะมีความต่างกันเหมือนเชือกที่เป็นสองสีแต่คุณก็รักกันแหละเข้าใจกันแหละแต่จะความต่างคุณเนี่ยมันจะทะเลาะกันในเรื่องนี้แต่ถามว่าจะทำให้คุณสองคนเลิกกันไหมไม่เลิกหรอกมันก็คือทำยังไงให้หยวนให้มากที่สุดหมอว่าถึงได้บอกแล้วว่าอย่าตั้งกฎเกณฑ์เยอะในเดือนเมษาเนี่ยปล่อยได้ปล่อยเพราะยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุห้ามไปเขาก็ออกเพราะฉะนั้นราศีธนู ไม่รู้จะเป็นคุณหรือเปล่าที่จะต้องไปหรือเป็นแฟนคุณที่จะต้องไปคุณเป็นคนห้ามหรือคุณหรือเป็นคนที่ไม่ห้ามแต่ ไอความต่างเนี่ยมันไม่ทำให้คุณทะเลาะกันถึงขั้นที่แบบจะเลิกกันแต่มันทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัด เหมือนถูกจำกัดอิสรภาพเหมือนถูกกักขังอะไรประมาณนี้นะคะผูกพันพันธนาการมัดรวบตึงกันอยู่อย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องมีสังคมหรือไงเนี่ยแหละค่ะคือเหตุผลที่จะทะเลาะกัน มาดูผลลัพธ์นะคะว่าโอ้โหรัดหมดเลยนะคะทั้งเชือกก็รัดงูก็รัดนะใบสุดท้ายถ้าอย่างนั้นตัดสินใจไปมันทุกคู่แหละค่ะ แฟนแฟนไปด้วยเลยจบถึงไหนถึงการลุยไหนลุยกัน แฟนจะไปไหนเอาคุณไปด้วยเลยตัดปัญหา ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ก็ต้องอยู่หมกกันอยู่แค่เนี้ยก็โลกก็มีแค่คุณสองคนเท่านั้นแหละแม่งก็ตัดปัญหาไปด้วยกันเป็นทีมเลยไปไหนเอาแฟนไปด้วยหนีบจบ เอาก็แฟนไม่ชอบกิจกรรมอ่ะหมอว่าเขาถ้าไม่ชอบกิจกรรมต้องรับให้ได้ว่านั้นฉันไปคนเดียวนะคุยกันก่อนนะคะเป็นลักษณะแบบนี้ของชาวราศีธนูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแชร์ออกไปเป็นค่าครูให้หมอวาดด้วยเราจะได้ไม่ติดค้างกันเนาะเป็นค่าครูให้หมอวาดเผื่อที่ได้เราเป็นผู้ให้ความรักคนอื่นเขาจะได้ไม่เหมือนเส้นผมบางภูเขาเขาฟังคลิปนี้เขารู้แล้วว่าเขาต้องทำตัวยังไงเรายิ่งแชร์ในเรื่องของความรักออกไป การส่งผลของเราเนี่ยมันจะทำให้ความรักเราแข็งแรงขึ้นเพราะเขาอ่ะก็กำจัดจุดบอดของเขาเหมือนกันเพราะคลิปนี้เราก็กำลังกำจัดปัญหาและอุปสรรคและแก้ปัญหาตามคลิปนี้เมื่อความรักเขาดีความรักเราดีมันก็ส่งผลให้ความรักเราแข็งแรงด้วยเขาเรียกบุญกุศลทางอ้อมค่ะมือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับเสมอมือคนแชร์ย่อมได้โปรดได้ประโยชน์มากแล้วคนมันมันจะได้สะท้อนกลับมาในทุกทิศทุกทางค่ะไม่เชื่อไม่ว่ากันสำหรับวันนี้หมอว่าลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ